ขุนพล play and learn together จากจากขนมญี่ปุ่นกลายเป็นน้ำโปเกมอนญี่ปุ่นครับซื้อมาจากที่ร้านขนมญี่ปุ่นครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ มีจานก็มีมีกรรไกรก็มีอะไรกันใส่ได้แล้ว
เดี๋ยวแม่ช่วยแกะนะ
ครับ
อ่า ดึงดู อ่ะ แกะได้ โอ้ย ซองสวยอ่ะ ฉีก ฉีกผ่านหน้าอีวุยแล้ว
อืม
อ่า อ่ะข้างในมีอะไรอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จะมี
เอาวางไว้นี้ก่อนก็ได้
มีหลอด มี
หลอด เอาวาง
หลอดเอาไว้คนแล้วก็มีผงอันสีแดงอันนี้ แล้วก็มีผงสีน้ำเงินอันนี้
ให้ให้พ่อดูค่ะ
แอบบี้นิดนึง อันใหญ่
สุดท้ายก็คือ
ๆ นี่เป็นโปเกมอนในตำนานก็ชอบอยู่นะเขาก็ชอบ
ค่ะเอาโชว์สวยดีนะ แก้วสวยไหม
สวย
อ่ามาให้พ่อดูใกล้ๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นวิธีทำ
ก็มีน้ำเย็น
และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำ
นี่นะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเย็นนะ
ใส่ ค่ะ แล้วเราใส่ทั้งถุงเลยไหมครับ
ไม่ได้ต้องฉีดก่อน
ฉีก
นะ
เริ่มจากซองสีแดงก่อน
ใช่ ใช่ วิธีทำอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือ
พุท ถุง
ก็คือให้เทน้ำ
วัน คนเดทันจีบจุนบิลา
อะไรพูดภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นครับ
เทน้ำจนถึงขีดดาวนี้นะ
โคจิดุนจีบลันดนเถื่อ
ขุนพล ขีดจนถึงดาวนะครับลูกเดี๋ยวแม่เทให้นะ
ครับ
อ่า พ่อถ่าย
อีดิชุคือโนปะปะ
จะหกไหมเนี่ย
แผ่นดินอะไรโนปะปะ Open your mouth ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ๊ย เกินนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินออกก่อนโอเค อุ้ยดาวพอดีเลย <laughs> ทีนี้ต่อไป
ไหน
ก็คือ
ไหนดาว
เห็นไหม
เห็น
อืม ต่อไปคือแกะซองสีแดงนี้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วก็ขน
ดูนะว่าข้างในมันจะออกมาเป็นสีอะไร ซองสีแดงนี้นะคะ ขุนพลเป็นคนเตรียมคนใช่ไหม
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวนะ เคาะนิดนึงให้มันหล่นลงมาให้หมด อืม เดี๋ยว
เทเลยครับคุณแม่
อืม อ่ะ ให้ดมกลิ่นก่อน
กลิ่นเหมือนพีชกลิ่นเหมือนโคลาเลยครับ
กลิ่นเหมือนโคล่าเหรอ อ่ะ เทลงไปเลยครับ เป็นผงสีขาวข้างในนะคะ อ่ะ ให้หมด อ่ะ คนเลยครับลูก
แก้วด้วย
จับแก้วด้วยเพื่อไม่ให้หกเนาะ พ่อมองเห็นไหม
ไม่เห็น
ไหนหันหันฝั่ง
นี่มันไม่เห็นเป็น
ฝั่งใสๆให้พ่อดู
วุ้น
แม่ช่วยคนไหม คนให้เข้ากันนะครับนะแม่ช่วยนะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง หอมไหมครับลูก น้ำหอมไหม
หอมอยู่มันกลิ่นพีช
เราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้ากันแล้วเนี่ย ไหนแม่ดูก่อน
ที่คนนานไหมเนาะ
อ๋อ มันเริ่มจะเป็นวุ้น เดี๋ยว แม่ขอขยับเข้าไปใกล้ๆนิดนึง อ่ะ คนแรงๆนะครับ โอ้ระวังกระเด็นนะ เออ อย่างนั้นแหละ เก่งมาก
เหมือนจริงจังเลยอ่ะเหมือนหลอดดิ
ช่วย เป็นหลอดเหมือน Slurpee ไหม หลอดที่มีเนี่ย เป็นช้อนด้วย ได้น้ำสีอะไรข้างล่าง
สี
เห็นไหม
ฟ้าฟ้าน่ะ
สีฟ้าฟ้าเหมือน
น้ำตำรวจ
น้ำตำรวจ เหมือนในในภาพไหมลูก อ๋อ มันจะเป็นแบบวุ้นๆอ่ะ แต่มันคงไม่แข็งหรอก มันคงเป็นเหมือนแค่เยลลี่
ก็อย่างนั้นแหละ ใช่
เหมือนเจเล่อ่ะ
เดี๋ยวเราอันนี้กันเลยนะครับ
อ่า พอเข้ากันแล้วต่อไปก็เทผง เอ้ย เทน้ำก่อน ให้เทน้ำถึงขีดนี้
คนเทเอง
ขีดหัวใจ
หัวใจมันจะเป็น
ต้องแม่ต้องช่วยเพราะน้ำมันเต็มขวดมากเกินไปเนาะ ขวดมันใหญ่
ขวดมันใหญ่
เราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้ากันแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้พ่อดู
อย่างนั้นแหละ
คิดว่าเข้ายัง
คิดว่าเข้าแล้วเพราะว่ามันเป็นสีนี้
มันจะเป็นแบบประมาณนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราแปลภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
พ่อจุ๋งหยงกุนบิงกัน
อาริงาโตะ
อาริงาโตะอิงจิงกี้อิงกี้อะไรโยชิ
ให้
ให้
โออิชิ
โออิชิ
โออิชิแปลว่าอร่อยใช่ไหม
โอโออิชิอุนบีดุมบิดา
อ่า ทีนี้จะเทให้ถึง หัวใจนะครับ อ่า พลดูซิถึงหัวใจยัง
โคตรโคตรโคตรฮาดโคตรฮาด
อีกไหม
พ่อ
อ่าพอ
พอ จะถึงแล้วเกือบ
หลังจากนั้นขั้นตอนสำคัญก็คือ
เดี๋ยวให้แม่ฉีกกันลูก
มันไม่ มันไม่เห็นแยกชั้นเลยอ่ะ
ใส่ไว้ก่อนสิ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ย ในนี้มัน
พอใส่แล้วเดี๋ยวมันก็แยกเอง ด้านบนก็จะ
เอ้ย อันนี้ไม่ต้องคนแล้วปะ
ด้านบนมันก็จะนั่นเองไง
เหรอ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเทสี ผงสีฟ้าลงไป
เมื่อกี้ที่ดูเป็นยังไงอะ
ไม่รู้ เมื่อกี้ดูมันแยกเลย พอเทน้ำไปปุ๊บมันจะแยกเป็นสีนี้เลย
นี่ไงพอใส่ คนเอา
อ่าเดี๋ยวแม่เทเอาหลอดออกก่อนนะคะ
เอาหลอดออก
อ่า ลองดูซิมันจะเกิดฟองไหมอ่ะเดี๋ยว
เอาเอามือออกด้วยลูก
เกิดฟอง
ให้พ่อมาดูใกล้ๆนะ อ่ะ คุณพลทำตัวสูงๆนะลูก
ฟองเกิดฟองเกิดฟอ
ทุบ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 โอ้
ง กินเหมือน
ไม่มีอะไร มีกลิ่น มีกลิ่นด้วยเหรอ กลิ่นเหมือนอะไร
กินแบบว่า เหมือนโคลา
ฟองขึ้นแล้วนั่น
เฮ้ยฟองขึ้นแล้ว
มันเกิดเป็น
เอ้ย
ว้
ฟอง
เอ้ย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 
าวปุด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 เลย เอาเข้าไป เฮ้ย แต่ว่ามันไม่ขึ้นเหมือนเบียร์
ไม่ก็อันนี้ไง
แค่นี้เองเหรอ
ต้องคน ต้องคนต่อ
ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องคนลูก
ไม่ต้องคนให้มันขึ้นเองครับ
ต้องวางหลอด
เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ได้แค่นี้เอง
ก็แค่นี้
ฟองไม่ขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ไม่แยกชั้นด้วย ดูดิ สงสัยพอห้ามคนมั้งลูก ช่วงที่ใส่น้ำลงไปถึงหัวใจอ่ะห้ามคน ทีนี้ไม่เป็นไร ชิมได้เลย ชิมสิ คนชิมสิ
รอให้มันอะไรได้เสร็จก่อนนี้เนาะ
มันเสร็จแล้ว
เอาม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 าเอาไปกินกิน
เอาโปเกมอนมากินน้ำตัวเองนะ อ่ะ กินน้ำเพื่อนตัวเองสิ ดูในนี้สิ มันเป็นฟองฟอดขึ้นมา หรือว่ามันจะค่อยๆขึ้นไหมลูก แม่ว่ามันเหมือนมันจะค่อยๆขึ้นนะ
เอาขากินเลย
อร่อยไหมถามน้องสิ
อร่อยไหมอร่อย
เออนี่นี่มาพลมันเริ่มฟูขึ้น แม่รู้ละห้ามคน พอเทนี้ปุ๊บใช่ไหม มันเป็นวุ้นปุ๊บเราคนเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำมาขนาดนี้ ช่วงที่ใส่น้ำแล้วอย่าเพิ่งคน แล้วเราก็ใส่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะมันจะล้นแล้ว
ใส่ซองสีฟ้าลงไป มันก็จะขึ้นค่อยๆขึ้นฟอง ลุ้นลุ้นลุ้น ดูอีวีหันมามอง
อีวีอยากกินเนาะ
อีวีหิวแล้วมั้ง
เนสก็หันมาดูกับอีวี
กินหอมไหม
เนสก็หันมาดูอะไรตกก็หันมาดูปิกาจูก็หันมาดู
ฮิโตคาเงะ ฮิโตคาเงะ
ปิกาจูก็หันมาดูด้วย
สงสัยขึ้นแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอหมดแล้ว
นี่แหละเต็มฟองละ
ชิมสิลูก
ทีนี้ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญก็คือการชิม
อันนี้นิ่ง
ดูดเลยครับ
ดูดนิดนึง
ดูดเลย เป็นไงบ้าง
เหมือนสเลอปี้
จริงเปล่า อร่อยไหม
จริง อร่อยเหมือนสเลอปี้สุดยอดครับ
สุดยอดไหม อร่อยจริงเหรอ น่าซื้อมาลองไหม
น่าซื้อมาลองมา
อ่ะ อ่ะ ดูดอีก ถ้าอร่อยดูดอีก
เหมือนสเลอปี้
จริงอ่ะ
ไม่ เอาถ้วย
ทำไมมันซ่าเหรอ
ไม่มันซ่าเฉยๆ
ให้ลองชิมสิ
แม่ชิมเลยนะ
มันเหมือนสเลอปี้นะ
อืม
พอลองชิมแล้วมันก็เหมือนสเลอปี้อยู่นะ
<laughs> เหมือน Slurpee ผสมเมลอน
แล้วพี่สีเขียวมาสิ
Slurpee ผสมน้ำเขียวแม่รู้แล้ว เป็น Slurpee น้ำเขียว ไหนมันจะมีช่วง มันจะต้องมีวุ้นด้วยอ่ะ มันไม่มีมันไม่ขึ้น
มันไง
ใช่ มันไม่ได้แยกชั้นไง โอเค อร่อยนะ ซ่าซ่า เหมือนใส่โซดา
อืม
เป็นฟองฟอดเลยอ่ะแม่ป้อน
มันแตกแตกแตก
สุดยอดเยี่ยมมาก เยี่ยมเลย
เหมือนเซเลปี้ผสมเลมันเหมือนเซเลปี้ผสมเลมอน
<laughs> มันเปรี้ยว มันออกเป็นกลิ่นหวานๆเหมือนน้ำเขียวอะ น้ำเขียวแฟนต้า อร่อยอะ ลาไปยัง
กินแล้วสะใจเลย
เอาเอาสะใจ เอาแม่ป้อนน้องให้นะอ้าวตัวโปรดของแม่กินงำฮิโตคังเงะหันมา งำกินแล้วกะพัฒนาร่างเลยเอาหยดเอาพี่กิน งับ โอเคอ่ะลาไปก่อนนะจบแล้ว
สำหรับเบียร์โปเกมอน ภาค เอฟ วาย แซด ครับผม ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ สำหรับเบียร์เบียร์ โปเกมอนภาค เอส วาย แซด นะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวคอยติดตาม ช่องนี้คือคุณพล
โอโตครับ
คุณพลญี่ปุ่นขนม
<laughs>
คุณพลญี่ปุ่นนะครับก็เพราะว่าผมซื้อขนมญี่ปุ่นมาตลอดเลยครับ
แทนตัวเองว่าผมด้วย
แล้วก็ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับ อย่าลืมกดช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เก่ง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย